สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชมหรือว่าวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะแอดก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ แล้วก็จะหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงตาวัดเรือล่มก็เข้านะคะ ท่านผู้ชมหลวงตาให้ 827 นะคะ เลขก็เข้า 72 เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็จะตามต่อให้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาชมบรรยากาศการก่อสร้างพระเจดีย์นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะแอดก็อยากจะบอกบุญไปยัง FC ทั้งหลายนะคะ ที่อยากจะร่วมสมทบทุนสร้างพระเจดีย์ให้แล้วเสร็จนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะคะ เพราะว่าวันก่อนก็มี FC คอมเมนต์มาบอกให้แอดขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะคะ วันนี้แอดก็จะขึ้นให้นะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะตามกำลังศรัทธานะคะ ก็ตอนนี้ยังขาดงบประมาณเหลือเยอะค่ะ ท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็วันก่อนก็ติดหนี้อยู่ประมาณ 30,000 นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่าไปสั่งของเขาแล้วทีนี้เงินในบัญชีหมดนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เลยยังไม่มีจ่ายนะคะแอดก็เลยอยากจะบอกบุญมายัง FC ทั้งหลายนะคะ ที่อยากจะร่วมบุญสร้างสารีริกธาตุให้แล้วเสร็จนะคะ ก็เชิญได้นะคะ วันนี้ก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะก็วันนี้จะตามความฝันของหลวงตาไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปเลยนะคะเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับหลวงตานะคะ ว่างวดนี้หลวงตาฝันอะไรยังไงบ้างนะคะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตา
สวัสดีค่ะ
เจริญพรเจริญพรโยมสาธุสาธุสาธุให้โยมมีความสุขความเจริญ
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันของหลวงตานะ ว่าหลวงตาได้ตัวไหนนะคะ
ค่ะ
นมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรเจริญพรโยม
ค่ะพอดี FC ให้แอดมาถามความฝันของหลวงตาให้ค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงตาก็ฝันได้แม่นมากค่ะตัวเลขก็เข้า72ค่ะ
เออ เออ
ก็เลยอย
7227 เนาะ
อืม
ากจะตามต่อให้ค่ะหลวงตา
เมื่อคืนอาตมาก็ นั่งสมาธิเสร็จอาตมาก็จำวัดประมาณเที่ยงคืนเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองนี่แหละอาตมาก็ฝันว่าน้องชาย
อ๋อ
เรียกน้องชายกินข้าวก่อน
อ๋อค่ะ
เรียกน้องชายกินข้าวมากินข้าวด้วยกันเด้อน้องทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง น้องชายทั้งน้องสะใภ้นี่แหละ
จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
เรียกกันมาทุกคน
ค่ะ
เลยพอเรียกเขาเสร็จแล้วก็อาตมาก็จำวัดฝันเลย
ฝันเลยแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าไอ้น้องชายมาถวายปัจจัยให้ใช้ไปซื้อยากินเด้อ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
สงสารพี่มีคนเดียวด้วย
ค่ะ
จ้ะ
ไม่มีใครดูแล ถวายปัจจัย
อ๋อ ค่ะ
795 บาท
ถวายปัจจัย795 บาท อ๋อ
แล้วก็อาตมาก็ฉีกดูเมียของเขาก็ถวายอีก
อ๋อ
75 บาท
เมียของเขาก็ถวายเพิ่มอีก75 บาท
75 บาท
อ๋อถวายคนละใบกันใช่ไหมคะคนละใบเนาะ
คนละใบ คนละใบแต่ซองแยกกันนะ
อ๋อแยกซองกัน
แยกซองกัน
พี่แสรจะถวาย795 บาท แล้วก็พี่เรียนถวาย75 บาท
75 บาท
อ๋อ
แล้วก็ให้ลุงซื้อยากินเด้อก็ว่า อย่าไปไหนอย่าอยู่นี่แหละ
ค่ะ
อยู่กับหนูอยู่นี่แหละ
อ๋อ จ้ะ
ว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้
อ๋อไม่ให้หลวงลุงไปไหนเนาะให้อยู่ที่วัดนี้เนาะ
แล้ว ให้อยู่นี่แหละให้อยู่วัดนี้แหละ
จ้ะ
อย่าลุงไม่ต้องไปไหนไปอะไร
ไปก็ไปกดไว้
อยู่แบบ
อ๋อ
ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรอยู่แบบ
จ้ะ
ธรรมดาเลยแหละ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเดี๋ยวหนูดูแลเอง
อ๋อพี่เรียนบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลหลวงตาเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
เขาก็เลย ลาไป
อ๋อเขาก็เลยลาไป
แล้วก็อาตมาก็เปิดดูซองใช่ไหม
อ๋อค่ะ
เปิดดูซองเห็น795 บาท
เห็น795 บาท
แล้วก็เปิดซองของเมียเขาก็75 บาท
อ๋อค่ะ
รวมหมดแล้วเท่าไหร่
สงสัยจะมาให้ปริศนาอีกแล้วเนาะหลวงตาเนาะมาให้โชคกับ FC
อันนี้ไม่ได้
ทุกคนนะคะท่านผู้ชม
อันนี้หลวงตาไม่ได้รวมเนาะหลวงตาแยกของน้องเสรใช่ไหม
ไม่ต้องรวมหรอกเพราะว่าเขาแยกให้แล้ว
เราก็หลวงตาบอกว่ารวมไงเมื่อกี้หลวงตาพูดว่ารวมไงก็เลย
ไม่ใช่อันนี้แยกไปแล้วซองคนละซอง
อ๋อ จ้ะ
เออแหละ
แต่หลวงตาบอกว่ารวมเองอะไรเองนะ
อ๋อค่ะ ก็
แต่ว่า
หลวงตาก็ฝันใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนวันโกนนะคะก็ฝันเห็น
คือวันโกน
ฝันว่าเรียกพี่แสรกับพี่เรียนกินข้าวเนาะ
กินข้าวทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่ที่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ทั้งน้องไอ้นั่นน่ะน้องไอ้อะไร
อ๋อวิญญาณทั้งห้าเนาะเรียกมากินข้าวด้วยกัน
ทั้งหมดเลย
แล้วก็พอกินข้าวเสร็จหลวง
ทั้งยายเตระยังยาย
อ๋อทุกคนทุกดวงวิญญาณเนาะที่
เตระยาย ทุกดวงวิญญาณ
อยู่ในเรือล่มเนาะ
ที่อยู่ในเรือล่ม
จ้ะ แล้วก็พอเรียกกินข้าวเสร็จก็ หลวงตาก็ฝันเนาะ
ฝันจำวัด
โอจำวัดแล้วก็
ฝัน
ฝันเห็นพี่แสรกับพี่เรียนมาถวายปัจจัย
ถวายปัจจัย
พี่แสรถวาย795 บาท
ยังไม่เปิดดูนะ
โอ้ตอนแรกยังไม่เปิดดู
ไม่เปิดดูแล้วเมียเขาก็ใส่ซองอีก ใส่ซอง
อ๋อ
แยกต่างหาก
เมียเขาใส่ซองแยกถวายเพิ่มอีกเนาะ
เพิ่มอีก
อ๋อทีนี้หลวงตาก็เปิดดูใช่
เปิดดู
ค่ะ
เห็นของน้องชายก็795 บาท
795 บาท
แล้วก็ของน้องสะใภ้ก็75 บาท
ของพี่เรียน75 บาทอ๋อ
แค่นั้นแหละ
จ้ะแค่นั้นทีนี้ก็
แล้วอาตมาก็จดไว้เลย
อ๋อตื่นมาก็จดไว้ อ๋อค่ะ
ให้เองละมั้งโชค
อ๋อจ้ะ
แล้วเช้าอาตมาก็กรวดน้ำกรวดอะไรให้
อ๋อเมื่อเช้าก็กรวดน้ำให้แล้วเนาะเพราะว่า
กรวดน้ำให้อะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะวันนี้เป็นวันพระเนาะหลวงตาจ้ะ
เป็นวันพระ กินข้าวด้วยกันบอกโชคบอกลาภเขาให้ญาติโยมทั้งหลายก็มีความสุขความเจริญ
ใช่ ค่ะ
จะได้ทำบุญจะได้มีกินมีใช้อยู่
เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลข ความฝันของหลวงตานะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนหลวงตาก็ฝันเห็นพี่แสรนะคะมาถวายปัจจัย795 บาทนะคะแล้วก็พี่เรียนถวาย75 บาทนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงตาก็ฝันแม่นมากนะคะท่านผู้ชมคะเข้า7227นะคะงวดที่ผ่านมาให้827นะคะตัวเลขก็เข้า72นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้มาแล้ว3ตัว2ตัวนะคะ795นะคะแล้วก็7557นะคะแล้วก็ถ้าตัดเล่นได้มี7997 5995แล้วก็7557นะคะ ตัดได้จะมี3หางนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะ ร่วมทำบุญสร้างสารีริกธาตุให้แล้วเสร็จนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีทางวัดให้นะคะ หมายเลขบัญชีวัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ678 167 7322นะคะ678 167 7322นะคะ ชื่อพระลานเชื้อฉลาดนะคะแล้วก็ คณะกรรมการอีก3คนเนาะหลวงตา คณะกรรมการอีก3คนนะคะท่านผู้ชมสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างสารีริกธาตุให้แล้วเสร็จนะคะก็โอนผ่านบัญชีวัดได้เลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะคะ ก็อยากจะให้หลวงตาบอกบุญไปยัง FC ค่ะหลวงตาเผื่อว่าจะมี FC ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญสร้างสารีริกธาตุค่ะหลวงตา
ขอเจ
ให้หลวง
ริญพรญาติโยมทั้งหลาย
ค่ะ
สาธุชนทั้งหลายผู้ที่มีจิต ศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญสร้างเจดีย์สิริกธาตุให้แล้วเสร็จ ตอนนี้ยังขาดปัจจัยอยู่นะโยม
อ๋อค่ะ
ถ้าใครอยากจะโอนมาก็ตามบัญชีนี้แหละ
ตามบัญชีวัดเนาะหลวงตาเนาะ
บัญชีวัดเลยไม่ต้องไปโอนบัญชีอาตมาอะไรไม่มีหรอก
ก็จะมีบัญชีวัดกับคณะกรรมการ 3 คนเนาะ
บัญชี คณะกรรมการ3 คนน่ะ
จ้า
โอนเข้าบัญชีเลยไม่ต้องไป
ค่ะ
อะไรอะไม่ต้องไป
อะไรคะหลวงตา
อาตมาไม่มีบัญชีส่วนตัว
อาตมาไม่มีบัญชีส่วนตัว
อ๋อ
อันนี้
หรอก
จ้าบัญชี
คือบัญชีวัดที่
บัญชีวัด
วัดเนาะ
มีชื่อรวมกับของชื่อ
ทั้งนั้นนะ
คณะ
หลวงตาคณะ
ชื่อกรรมการเขา
กรรมการ
กรรมการ
จ้า
ขอให้ญาติโยมทั้งหลายช่วยทำบุญด้วย
เพราะว่าช่วงนี้ก็ขาดงบประมาณเยอะเนาะหลวงตาเนาะค่ะ
ขาดงบประมาณเยอะ ขาดงบประมาณเยอะโยม
ก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้สร้างต่อเนาะเพราะว่า
ยังไม่ได้สร้างต่อ
หยุดก่อน
หยุดพักก่อนเพราะว่างบหมดค่ะท่านผู้ชม
หยุดก่อนพักก่อน งบหมด
ก็ FC ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะคะที่หมายเลขบัญชีนะคะท่านผู้ชมคะ
บัญชีอยู่ข้างล่างนั่นนะโยม
เมื่อกี้แอดก็เดี๋ยววันนี้ก็จะขึ้นหมายเลขบัญชีทางวัดให้นะคะ อยากจะให้ FC ร่วมทำบุญนะคะก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วแต่กำลังศรัทธา
เพราะว่าการทำบุญก็
ไม่บังคับกันหรอก
ตามกำลัง
ตามกำลังเนาะ
ตามกำลัง
อยากจะทำก็ทำก็แล้วแต่ FC อยากจะร่วมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
5 บาท 10 บาทก็ร่วมได้
วันนี้แอดก็บอกบุญไปยัง
รวมได้
FC แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ หรือว่าท่านใดได้โชคได้ลาภ ไปแล้วอยากจะร่วมสร้างก็เชิญได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้หลวงตาก็มีตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขความฝันของหลวงตานะคะ พี่แสรมาถวายปัจจัย795 บาทนะคะแล้วก็พี่เรียนถวาย75 บาทนะคะก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าความฝันของหลวงตาก็แม่นมากนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคอีกก็เป็นได้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับความฝันของหลวงตานะคะก็ให้หลวงตาให้พร FC หน่อยค่ะ ให้พรอวยพรให้ FC หน่อยค่ะหลวงตา
โอ้โห พร
ค่ะ
ขอให้ญาติโยม FC ทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานด้วยโยมเด้อสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะขอให้มีโชคลาภด้วยเนาะหลวงตา
ขอให้มีโชคลาภ
จ้าสาธุค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เจริญพรโยม